끝을 알 수 없는 무한 매력, 엔시티의 모든 것을 보여드리는
รายการที่จะเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับเอ็น ซี ทีและนี่คือรายการสัมภาษณ์สุด Exclusive ของ
NCT 전 문 방 송
NCT On Air NCT Show สวัสดีครับผมอูจูสตาร์คิมฮีชอลรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำ
온에어 NCT 쇼! 안녕하세요. NCT 쇼의 엠씨를 오늘 맡게 된 우주대 스타 김희철입니다.
รายการเอ็น ซี ที Show วันนี้นะครับใกล้จะได้เดบิวต์แล้ว
정말 아직
เดี๋ยวพอได้เดบิวต์ก็จะกลายเป็นวงน้องใหม่สุดฮอตไปเลยนะครับ
데뷔 도 안 했 고 이 제 막 데뷔한 굉장히 핫 한 신인인 데 아직은 자기 소개서가 없 습니다.
ทุกคน ยังไม่มีประวัติเป็นของตัวเอง
자, 일 명
หรือที่เรียกว่าแนะนำประวัติของตัวเอง
자소 서. 자소 서가 무슨 말인 지 알아요?
รู้ไหมครับว่าแนะนำประวัติของตัวเองคืออะไร
네. 어, 네.
ครับ
어, 뭐예요?
โอ้มันคืออะไรครับ
ประวัติของตัวเองครับ
อ๋อประวัติของตัวเองพูดคำว่าตัวเองแล้วก็เว้นห่างไปพี่ก็เลยคิดว่าหนูเรียกพี่ว่าที่รัก
아, 자기 소개서로 자 기 띄어서 하 니 까 형한 테 자 기 이러는 것 같 아요.
ประวัติสั้นๆเกี่ยวกับเอ็น
자, NCT 자기소개서 일명 NCT 자소 서.
ซี ที โปรไฟล์ของวงเอ็น ซี ที เรามาเริ่มทำความรู้จักกับชื่อวงกันก่อนเลยนะครับ
먼저 우리 그룹 명부 터 알 고 갈 게요.
เอ็นซี
NCT 그룹 의 이 정체 는 뭔가요?
ทีคืออะไรเหรอครับ
ย่อมาจาก Neo Culture Technology ครับ พวกเราเป็นวงที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่นะครับ อย่างแรกเลยก็คือไม่มีจำนวนสมาชิกที่ตายตัวครับ เปิดกว้างรับสมาชิกใหม่ได้ตลอด พวกเราไม่ได้มีแค่ทีมเดียวนะครับ เราจะมี unit ต่างๆครับ เริ่มจาก unit ที่โซลก่อน แล้วก็จะขยายไปตามเมืองหลักๆทั่วโลกเลยครับ ซึ่งวงเราเนี่ยเป็นวงที่เปิดกว้าง และขยับขยายที่จะไปแสดงทั่วโลกเลยแหละครับ
어,
ความจำดีมากเลยนะครับเนี่ย
암기력이 좋네. 잘 외웠어. 아주 좋았어 요.
เป๊ะมากเก่งมากเลย เอาละ
자, 이 거를 내가 하면은 애들이 내 예 능감을 무시할 것 같은 데
ถ้าฉันทำแบบนี้เด็กๆต้องหัวเราะใส่ฉันแน่เลยแต่ฉันจะเชื่อฟังคนเขียนบทกันแล้วกันนะ
일단은 제가 또 작가님의 말을 듣겠습니다. 자, 그럼 N, 엔시티 U는 도대체 뭐 예요?
เอาละถ้างั้น เอ็น ซี ทียูคืออะไรเหรอครับ
뭐예요?
คืออะไรเหรอครับ
애들이 다,
บอกแล้วใช่ไหม
애들이 다 무시한 다니까요, 이름이 요.
เด็กพวกนี้จะต้องคิดกับฉันยังไงเนี่ยโถ่เอ้ย
이름은
เอาละเข้าเรื่องกันเลย
그래도 일단 우리
อะไรนะ เอ็น ซี ที ยูคืออะไรเหรอครับ
엔시티 U는 뭐 예 요?
ครับสำหรับ เอ็น ซี ที ยู ก็คือคำว่า U อ้างอิงมาจากคำว่า United และ Unit ครับ Unit ของพวกเราจะโชว์ให้เห็นภาพลักษณ์เท่ๆ ผ่านสีสัน และแนวเพลงที่หลากหลายครับ
아, 알 겠습니다.
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
기대해 볼 게 요.
จะคอยติดตามนะครับ เอาละงั้นเรามาแนะนำตัวแบบเป็นทางการกันเลยดีกว่าเนื่องด้วยข้อจำกัดของเวลา
자, 그러면 우리 본격적으로 우리 자소 서 시 간 관계상 다 하지 못 하기 때문 에
เราก็เลยแนะนำได้ไม่หมดทุกคน
추첨을 통해 서 뽑힌 멤버에게 만 제가 기회 를 드리도 록
จะมอบโอกาสให้กับ member ที่ถูกจับฉลากขึ้นมานะครับ
อ๋อครับ
네.
ครับ
เอาละมาดูกันเลย
자, 어 디
ทำงานสิทำงานโถ่เอ้ยเอาละจะจับฉลากแล้วนะครับ
일 해 일. 뽑도록 하겠 습 니 다. 근데 이거 너무 투 명한 거라서 섞을 이유 가 전혀 없 다.
จะให้คนไปเพื่ออะไรเนี่ย กล่องนี้ใสก็เห็นหมดอยู่แล้วอ่ะ
내 눈이 너무 보이는 거 아니야 이거? 자, 공정하게 하기 위해 서
พวกนายเห็นมือฉันคนไปทั่วเลยเนี่ย เพื่อความแฟร์นะ เอาละเราจะเปิดเพื่อให้ผู้ชมได้ดูกันก่อนนะครับ
먼저 우리 시 청자분들 께 아, 다 빛이네요.
มองเห็นกันหมดเลยสินะ
네. 예, 미안합니다. 네.
ขอโทษ จริงๆแจฮยอนนั่นเอง
자, 우리 재 현 이 름
ชื่ออะไรครับ
แจฮยอนครับ
โอเคครับ ต่อไปก็วันเกิดของนาย
다음 생년월 일
สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด วันวาเลนไทน์ครับ
สิบสี่กุมภาพันธ์ปีเก้า
구십칠 년 이월 십사 일
พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
เจ็ดนะ
ครับ
นี่ นายคิดว่าฉันจะหมายถึงปี สองพันเก้าสิบเจ็ด หรือยังไงเนี่ยฮะ นายคิดว่าฉันจะหมายถึงปี พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด
역정을 안 돌려도
ยากจริงๆที่จะไม่เดือดนะเนี่ย
ครับ
แนะนำตัวกันต่อดีไหมครับ
가볼까요? 네.
ครับ
รูปโปรไฟล์
앞에 나와서 네.
ออกมาข้างหน้า ยืนข้างหน้านี่เลยครับ
자, 우리
รูปโปรไฟล์ของแจฮยอนถ้านายยืนอยู่ตรงนี้
자, 거기 네 프로필 사진 나도 나오겠다.
นี่แล้วกัน 당황했어요. ฉันมากเลยจริงๆนะเนี่ยหนึ่งสองสาม
พี่ฮีชอน
ช่วยทำหน้าเซ็กซี่ให้พวกเราดูหน่อยสิครับ
ฉันเหรอ
어, 이런 거 정말 좋아요.
แบบนี้
앞으로 막는 방송을 할 때 이런 거 당황스럽네요. 자,
รูปขึ้นมาแล้วนี่นะ
NCT. 왜냐면 오늘 우리
วันของ
엔시티가 주인공이기 때문에
ยังไงก็
정말 고맙습니다. 자, 우리 사진은 좀 더 제가 뽀샵을 해드릴게요.
ถูกใจไหมครับเนี่ย
마음에 드시죠?
네.
งานต่อไปก็
다음
ชื่อเล่นครับ
별명.
ครับผมมีชื่อเล่นไม่ค่อยเยอะครับ แต่ก็มีชื่อเล่นอูแจครับ
네.
ครับอูแจเหรอครับ
ย่อมาจากอูรีแจยอนครับผม
เดี๋ยวนะ
คือว่าพี่โดยองนะครับ
คือว่าผมตั้งให้เขาเอง
ตั้งให้ผม
ครับ
ชื่อฉันไม่ได้ต้องการชื่อเล่นแบบนี้นะ มีชื่ออื่นอีกไหมครับ
น้องขาว
น้องขาวเหรอเพราะว่าผิวเขาขาวมาก มาร์กนายคิดว่าชื่อเล่นของพี่เขาคืออะไร
พี่แจยอนมีชื่อภาษาอังกฤษของเขาครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบมากเลย
ชื่อภาษาอังกฤษเหรอ
สั้นๆว่าเจ
เจนายเคยอยู่ที่อเมริกาเหรอ
แค่แป๊บเดียวนะครับ
นานแค่ไหนอะฮะ
อยู่ประมาณสี่ปีครับ
อ๋อฉันก็เคยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียอเมริกานะ เมื่อปี สองพันสิบอะอยู่แค่สองสัปดาห์เองที่นั่นน่ะดีมากๆเลยนะ
J
โอเคครับเจ เจกับอูแจ
우리 본인은
ชอบชื่อตัวไหนมากกว่ากันครับอูแจ
ชอบทุกชื่อเลยล่ะครับ งั้นเลือกให้ผมละกันนะครับ
ให้ member คนอื่นเลือกให้เหรองั้นให้ไทยงเลือกคนแรกเลยแล้วกัน
ผมเลือกน้องขาวครับ
흰둥이.
ขาวเหรอ
강단이 있는 친구예요. 본인이
มากเลยในสิ่งที่ตัวเองพูดก็ชอบสีขาวอยู่แล้วสินะขนาดผมยังมีสีขาวเลยนะครับ
이 머리 어울리기 쉽지 않아. 진짜 잘 어울려.
แต่ดูดีมากจริงๆหล่อแล้วมาร์กล่ะ
ก็เอาตรงๆเลย ผมชอบชื่ออูแจครับ
자기가 제일
พูดถึงชื่อเจแต่ชอบชื่ออูแจเนี่ยนะ โอเคน้องขาวหนึ่งอูแจหนึ่ง
ผมเลือกอูแจครับ
ผมด้วยครับ
อ๋ออูแจสามโหวตนะครับ
그럼 도영이도
โดยองนายจะโหวตอูแจใช่ไหม
자, 그러면은
ชื่อเล่นของเขาก็คืออูแจนะครับ น่าเสียดายนะ
우리 아쉽지만 우리 태용의 우리 본인의 별명으로 우리 팬분들이 만들어주셨어요.
บางที นี้พร้อมกับผมสีขาวของนาย
키!
ส่วนสูงล่ะส่วนสูง ส่วนสูง ส่วนสูง
자,
วันนี้ผมนำสิ่งนี้มาด้วย
우리 또
เพื่อที่จะใช้วัดส่วนสูงของเขาใน NCT Show นะครับ
최첨단 제가 또 이렇게
แจฮยอน
자,
ด้านหน้าเร็วเข้า
재현 앞으로.
ไว้
네. 자, 밟고.
อะไรกันเนี่ย
오, 오, 뭐야, 뭐야.
อะไรเนี่ยฮะ
백구십이 넘었는데. 아니, 이게 옆에서 보니까
ร้อยเก้าสิบสี่เซน
야, 너 백구십사야.
ได้สูง
너 백구십사야. 너 조금씩 서자분이
อีกนะเนี่ย
제가 어떻게 백구십사가 나왔지?
เดี๋ยวนะลอง잠깐만요. รอบสิ
네, 뒤로 다시 밟아봐요.
네.
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรพูดจริงนะ
키가 많이
ทำไมผมสูงจังเลย
ลงมานี่หน่อยเร็วๆๆ
태용 씨 와봐요.
ดูนี่สิ
ร้อยแปดสิบสามถึงร้อยแปดสิบสี่
หนึ่งร้อยแปดสิบสามถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรจริงๆนะเนี่ยเอาจริงเนี่ยนี่นายสูงขึ้นห้าเซนติเมตรในหนึ่งวันได้ยังไง
นะครับ
อ๋อเลยครับ
꿈 얘기 좋네요.
นี่ดีนะเนี่ยที่พูดเรื่องฝันต่อไปครับน้ำหนักของนาย
몸무게.
เอาเครื่องชั่งน้ำหนักออกมาหน่อยนะครับ ไม่มีเหรอ
그럼 제가 직접 안
ต้องให้ผมอุ้มเขาแล้วก็เดาเอาเหรอเนี่ย
아, 그래요?
เอาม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 า
네. 한번 들어볼게요.
하나, 둘, 셋,
네, 네. 육십사.
หกสิบสามกิโล
ถูกเป๊ะเลยครับ
โอ้โหจริงเลยเนี่ยหกสิบสามกิโลจริงเหรอ
โอ้โหสุดยอดเลยยอด
นี่มันน่ากลัวมากจริงๆนะเนี่ยส่วนในของร่างกายที่นายมั่นใจมากที่สุด
มือครับ
คิดว่ามือของตัวเองใช่ไหม
ครับ
เอาล่ะทุกคนครับมือของผมก็สวยมากเหมือนกันนะครับ
손님이라고
เรียกผมว่า Mister Hand เลยโอ้สวยมากเลยมีทองด้วยนะครับเนี่ยเอาล่ะชูมือมือฉันก็สวยใช่ไหมเนี่ยว่าไหมเอาล่ะดีใจที่ได้เจอนะมาดูความคิดเห็นของ member กันบ้างนะครับพวกนายคิดว่าส่วนไหนในร่างกายของแจฮยอนที่มีเสน่ห์ที่สุด
ริมฝีปากครับ
아, 도영이는 좀
แปลกๆนะแจฮยอนชอบแจฮยอนสินะเนี่ย
우재. 우재의
อูแจริมฝีปากอูแจ
ผิวพี่เขาดีมากเลยครับ
อ่าผิวดี
몸이 되게 좋고 하얘서
ดูเซ็กซี่มาก เซ็กซี่มาก
정말
แปลกใหม่มากจริงๆเนี่ย
정말
แปลกใหม่มากเลย
네오하네요.
ต้องขอโทษท่านผู้ชมที่นะครับเราไม่สามารถเปิดเผยให้ชมได้นะครับ
너무 아쉽네요.
ดูสิ
ที่ไม่สามารถเปิดเผย สิ่งที่มั่นใจในร่างกายก็คือเรือนร่างอันเซ็กซี่นะครับ
야한 몸.
เอาละครับเต้นแล้วครับคิดว่ายังไง
ผมว่าขนครับ ขนครับ
ขนหรือขนนะครับ
ขน
ขนขนนะครับเต้นอัพ
털이요.
อ๋อขนแขน
털 있는 사람이
มีขนแขนนะครับ
เวลาที่ฝึกซ้อมหรือเวลาที่เบื่อๆผมก็จะทำแบบนี้กับแจยอนครับ
อ๋อชอบลูกขนเขาเล่นแบบนี้เนาะ
เขาเหมือนลูกหมาเลย
เดี๋ยวก่อนนะครับผมจะสรุปยังไงดีนะครับเนี่ย เอาละครับคนสุดท้ายแทอิลฉันฝากความหวังไว้ที่นายนะแทอิลสิ่งที่แทอิลจะพูดเนี่ยสำคัญมากเลยนะ
ไขมันของเขานะครับ ไขมันของเขานะครับ
ไข
ที่หน้าเขานะครับจะมีไขมันน้อยๆตรงนี้นะครับครับบริเวณนี้
แก้มเขามีไขมันน้อยๆนะ แก้มเขาเยอะนี่เอง เอาละครับ
สุดยอดเลย
ในบรรดาส่วนของร่างกายทั้งหมดนี้นายชอบส่วนไหนมากที่สุดเอาที่โดนใจที่สุด
ผมชอบหมดเลยครับ
แน่นอนว่าต้องชอบหมด ปกติคือผมไม่ใช่คนที่น้ำลายไหลแบบนี้นะครับเนี่ย แต่ก็ไหลบ้างเวลาผมสับสนนะโทษทีนะ เอาละ
굳이
คือถ้าให้นายเลือกได้แค่อันเดียวล่ะ
เลือกอันที่พี่แทยงตอบครับ มันดูไม่ดีหรือเปล่าครับถ้างั้นผมเลือกมือก็ได้นะครับเออนั่นแหละครับ
เลือกมือเหรอ
เอาตรงๆเลยต
ตรงๆเลยเหรองั้นหุ่นนี้เซ็กซี่ครับหุ่นนี้เซ็กซี่ครับ
ลบที่เหลือออกไปได้เลยนะครับเหลือแค่หุ่นเซ็กซี่
미리
เราเตรียมคำนี้ในคอมก่อนที่นายจะพูดอีกนะเนี่ย แล้วก็ส่วนที่เจฮยอนมั่นใจมากที่สุดก็คือหุ่นที่เซ็กซี่นั่นเองนะครับทุกคน ต่อไปก็คือ ไม่จบไม่สิ้นกันสักทีเนี่ย จบจากหุ่นเซ็กซี่จะมาเจอกับความลับของร่างกายต่อ
ผมยิ้มจะมีลักยิ้มครับ
อ๋อลักยิ้มนะ นั่นเรียกว่าความลับ
ถ้าผมไม่ยิ้มก็จะไม่เห็นนะครับ
เท่านั้นไม่ใช่จะหัวเราะในรายการบ้างเลยหรือไงเนี่ย สรุปว่าความลับคือลักยิ้มใช่ไหม พวกเสน่ห์หรือว่าความลับของร่างกายตัวเองเนี่ยตัวเองอาจจะมองไม่เห็นหรอกนะครับต้องให้ member เป็นคนช่วยหาให้นะครับเอาละอีกสักตั้งหนึ่งแทยงครับน้องขาวแทยงแทยงผู้เสนอหุ่นเซ็กซี่ไปเมื่อกี้
ผมมองเขาแล้วเนี่ย เขาเป็นคนน่ารักครับมีภาพลักษณ์ที่น่ารักใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่เลย
จริงๆแล้วในหมู่พวกเราก็เป็นคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะที่สุดเลย
어,
คุณที่เซ็กซี่ไม่พอยังมีกล้ามเนื้อมาอีก
알겠습니다.
โอเคครับความลับของร่างกายของเขาก็คือกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อแล้วมาร์กล่ะครับ
อ๋อผมพี่เขาดกมากเลยครับ
หมายถึง บนหัวใช่ไหม คือคือผมฉันก็หนาเหมือนกันนะเนี่ย
หนามากเลยครับ
บางคนก็ผมหนาบางคนก็ผมบางอะนะ แล้วเต็นล่ะครับ
ขาครับ
ขาเหรอ
ใช่ครับ
บนตัวแจฮยอนเนี่ยมีทุกอย่างที่ไอดอลหญิงควรจะมีเลยนะเนี่ยนะแบบนี้ไอดอลหญิงจะทำยังไงนะเนี่ย แล้วเขาก็มีปานหรือว่าขี้แมงวันตรงไหนไหมครับ
อ๋อนี่ครับนี่ตรงนี้เขามีหูดอยู่ด้วยเนี่ยตรงนี้ครับ
ไฝต่างหากนะครับไฝนะครับคือไฝครับพี่ไฝนะครับ
อ๋อไฝครับ
หมายถึงตั๊กแตนด้วยซ้ำนะเนี่ย
ไฝนะครับไฝไฝ
ต่อไปคนสุดท้ายครับโดยองของเรา
สะดือของเขา มันแปลกนิดหน่อยนะครับเหมือนมีหัวนมที่สะดือเลย
โอ้หลังจากออกอัลบั้มที่สองหรือว่าสามในคอนเสิร์ตของ NCT นายควรจะถอดเสื้อแบบซีวอนหลังจากที่นายไปปั๊มเออปั๊มไม่ได้นะคือฟิตกล้ามอ่ะฟิตกล้ามมา ไฟที่หลังคอแล้วก็สุดท้ายสะดือในบรรดาทั้งหมดนี้แจฮยอนต้องเลือกด้วยตัวเองแล้ว
ใช่ 우리 재현이가 또 본인이 정해야 돼요.
ผมเลือกผมหนา
아,
ผมหนาได้เอง
더수룩한 머리.
โอเคเลยครับเอาละความสามารถพิเศษล่ะ
특기.
ผมชอบเล่นกีฬาครับโดยเฉพาะบาสเกตบอล
아, 농구, 농구를 잘해요?
เหรอเอาแทยง
ครับ
재현이
แจฮยอนเก่งอะไรที่สุด
เอ่อผมรู้สึกร้อนความสัมพันธ์เราเคยได้ไปออกทริปด้วยกันนะครับ
ดีจังเลยนะ
พอเราไปที่คลองแจฮยอนเขาก็ว่ายน้ำนะครับตอนที่เขาว่ายน้ำเนี่ยเขาว่ายเก่งมากเลย
โอ้ว่ายน้ำด้วยเลยครับ
ว่ายน้ำครับ
งั้นลองทำท่าเล่นบาสกับว่ายน้ำให้พวกเราได้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ท่าที่เท่ที่สุดของนายเวลาเลี้ยงลูกบาสแล้วก็โยนลงห่วง
ใช่ไหมครับ
ครับ
드리블.
โอ้เลี้ยงลูกเลย
드리블
ชุดเลยจุ๊บโอ้กระโดดสูงมากเลยนะเนี่ยเนาะเอาละว่ายน้ำครับ
ว่ายน้ำแบบฟรีสไตล์ครับ
นายต้องลงไปว่ายน้ำว่ายน้ำแบบนี้สิ เอาละได้ยินมาว่ามาร์คเล่นบาสเก่งเหรอครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
확실해요?
ใช่ไหม
ผมชอบตีลูกบาสครับ ตีลูกบาสครับ
นายตีลูกบาสเหรอ
ผมชอบเล่นบาส
แบบนี้เองเหรอเนี่ย บาสแบบนี้สินะ เล่นแบบนี้ใช่ไหม เอาล่ะ
그럼 우리
ดูท่าทางการตีลูกบาสของนายหน่อยนะ มาดูกันนะครับว่าเขาสนุกกับการตีลูกบาสยังไง
공이 왔다.
เอาละ โอ้ ว้าว แม่น่ากระโดดสูงมากเลยนะเนี่ย
어우,
เยี่ยมมากเลย
우리
แล้วเราก็ได้เห็นการตีอันยอดเยี่ยมไปแล้วนะครับเอาละครับมาร์ค คือนายคิดว่าพี่แจฮยอนทำอะไรได้ดีที่สุด
พี่แจฮยอนดูแลน้องๆดีมากเลยครับ
แล้วใครเด็กกว่าแจฮยอนบ้างครับเนี่ย
ตรงนี้มีแค่มาร์คครับ
อ๋องั้นก็มีแค่นายคนเดียวสิ ก็เลยดูแลดีไงแล้วเต็นล่ะคิดว่าไงครับ
ทำท่าน่ารักครับ
แอ๊บแบ๊วสินะ
ใช่แล้ว
แทอิล
항상 긴장하고
ตลอดเวลาเลยนะ
지금 얼굴이 긴장을 해서
หน้ากลายเป็นสีเดียวกับเสื้อที่นายใส่เลยไม่ต้องเกรงนะผ่อนคลายผ่อนคลาย
무서운 사람 아니까
เอาละครับ
자,
แทอิลของเราเราว่าไงบ้างความสามารถพิเศษของแจฮยอนคืออะไร
เวลาที่เขาเล่นเกมมาเฟียนะครับเขาโกหกเนียนมากเลย
เกมมาเฟียต้องเล่นโกหกนะครับ
แบบเล่นสงครามประสาทแล้วก็การจ้องตากันใช่ไหมครับเอาละอูแจโดยองของเราเวลาที่ผมพูดชื่อแจฮยอนทีไรโดยองต้องยิ้มแป้นตลอดเลย
재현이가
แจฮยอน
요리
เขาทำอาหารเก่งมากนะครับเขามีชื่อเล่นด้วยนะครับ
โอ้ชื่อว่าอะไรครับ
จงแจยุครับเพราะเขาทำข้าวหมูผัดเผ็ดอร่อยมาก
อ๋อจงแจยุกเนี่ยงั้นนายก็น่าจะพูดชื่อนี้ให้ไวกว่านี้สินะเพราะว่าทำอาหารเก่งนี่เองชื่อจองแจยุกเนี่ยเป็นชื่อเล่นที่ตลกที่สุดในชื่อเล่นทั้งหมดเลยนะจองแจฮยอนจองแจยุกโอ้เชฟจองแจยุกเองเข้าใจแล้วครับในบรรดาทั้งหมดนี้
이 중에서
ต้องเลือกมา
선택해 보도록 하겠습니다.
ผมชอบเล่นบาสที่สุดครับ
อ๋อบาสเกตบอล
그럼 우리 재현이의
ครับถ้างั้นบาสเกตบอลเป็นความสามารถพิเศษของแจฮยอนนะครับสำหรับชื่อเล่นเนี่ย
내가 너무 좋은 별명이 나와서
ชอบมากเลยนะจองแจยุก
별명 오늘
พี่จะใส่ลงไปให้นายสองชื่อเลยกันนะ
우재 정재혁
แจกับจองแจยุกเอาละต่อไปก็คติประจำใจ
ผมจะเป็นคนที่ใหญ่โตขึ้นครับ
อะไรใหญ่อะ
หัวใจครับ
นายต้องพูดให้ฉันเข้าใจสิ
ครับหัวใจที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
หัวใจเหรอมันอาจจะหมายถึงคนที่ตัวโตก็ได้นะ
방송 못 나가. 너무 웃음 방송 못 나가.
เอาละคติของแจฮยอนก็คือ
자, 우리 재현의 큰 사람이
เป็นคนที่ใหญ่โตขึ้น
다음으로
ไปต่อกันเลยนะครับสำหรับตัวเองแล้วคิดว่าอะไรคือข้อดีของแจฮยอน
본인의 장점.
มีผิวขาวครับ
ผิวขาว
하얗다가
โอ้นายบอกว่าการมีผิวขาวเป็นข้อดีงั้นเรามาที่แทยงแทยงผู้มีผมขาวข้อดีของแจฮยอนคือ
ข้อดีของแจฮยอนคือเขาชอบทำให้พี่ๆอารมณ์ดีนะครับตัวอย่างเช่นเวลาที่พี่รู้สึกเครียดหรือว่ากังวลอะไรบางอย่างเขาจะเข้ามาหาทำท่าน่ารักน่ารักทำให้พวกเราอารมณ์ดีขึ้นครับผมคิดว่านั่นเป็นข้อดีที่สุดของเขาเลย
โอ้ดีมากเลยนะเนี่ยการทำให้ผู้อื่นรู้สึกดีเนี่ยถือเป็นข้อดีที่สุดในบรรดาข้อดีทั้งหมดเลยนะครับข้อดีของพี่แจฮยอนในสายตามาร์คล่ะครับเป็นไง
장점은
พี่เขาเป็นคนขยันมากครับ
โอ้เวลาที่มีตารางงานอะไรแบบนี้ตื่นง่ายเหรอครับ
ตื่นง่ายมากครับ
ทั้งที่ไม่ตั้งนาฬิกาปลุกแต่ถ้าผมตื่นก่อนแค่ข้อความเข้าหรือตั้งหมดสั่นพี่เขาก็ยังตื่นได้
มันจะมีคนแบบนี้แหละครับถ้าแชร์ห้องกับคนประเภทนี้จะยากหน่อยนะครับรู้ไหมครับว่าทำไมเพราะว่าผมเป็นคนแบบนี้ก็เลยไม่มี member คนไหนอยากจะแชร์ห้องด้วยเลยเพราะว่ารู้สึกตัวง่ายครับเอาตื่นเก่งตื่นเก่งคืออะไรกันครับเนี่ย
잘 깬,
พูดเหมือนกับชอบทำจานแตกเลย โอ้ยตายเถอะโลกใบนี้ต้องแบบนี้สิเป็นคนตื่นง่ายนะครับเต้นละครับคิดว่าข้อดีคืออะไร
พี่ทายงครับ
힘들면 재현 같이 있을 때도 어 형 힘내요.
เขาก็จะบอกให้สู้
เต้นลองจำลองสถานการณ์ตอนนั้นให้ดูหน่อยสิครับว่าเขาทำยังไงให้รู้สึกดีได้โอ้โหลองทำดูสมมุติว่าตอนนี้เต้นอารมณ์ไม่ดีสุดๆไปเลยนะครับ แค่นี้ก็หายแล้วเหรอเนี่ย จับหลังเท่านั้นนะนะ ไหนลองจับฉันบ้างสิ โอ้ยแบบนี้เลยเหรอเนี่ย แบบนี้นี่เอง
บางทีเขาก็แบบมาแบบไม่รู้เรื่องอะไรครับแบบพี่เป็นอะไรเหรอครับประมาณนี้พี่เป็นอะไรเหรอ
ทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าทายกของเรานี่เต้นเก่งมากเลยเพราะฉะนั้นพอทำแบบนี้ก็เลย เท่มากเลยนะครับเนี่ย ขณะที่ทุกคนกำลังหัวเราะกันอยู่นะครับแทอิลของเราก็กังวลอยู่คนเดียว ต่อไปก็ฉันแล้วนะ พูดอะไรกันเลย เอาละครับแทอิลแล้วครับ แทอิลคิดว่ายังไงบ้าง
ขยันครับ
ขยันขันแข็ง
성실하다.
ครับ
ขยันนะแล้วคุณแม่โจฮยอนล่ะครับโดยองว่าไง
ข้อดี
ของเขาหมดนี่เลยครับเหมือนแบบ เออปกติแล้ว
ไม่ใช่ว่าเพราะนาย
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหมเนี่ย แม่ฉันชอบพูดฉันหล่อที่สุดพอเดบิวต์แล้วฉันว่าแม่ก็พูดถูก ในบรรดาข้อดีทั้งหมดนี้นายอยากเลือกข้อไหน
ผมเลือกเด็กน้อยผู้ปลอบโยนพี่ๆครับ ใช่ครับชอบข้อนี้ที่สุดครับ
어, 기분 좋게 해주는 이런
รู้สึกดี เมื่อมีข้อดีไปแล้วต้องมีอะไรต่อครับ
ข้อเสียครับ
ถูกต้องครับต้องแบบนี้ต่อไปกันที่ข้อเสียเลยนะครับพอพูดถึงข้อเสียปุ๊บคนที่เจ็บหัวใจก็คือโดยอง โดยองคิดว่าข้อเสียของเจฮยอนคืออะไรเหรอครับ
จะเรียกว่าข้อเสียก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่า เออเขากินเก่งมากจริงๆครับกินเก่งมากจริงๆครับ
หาเรื่องเหรอ นั่นว่าข้อเสียเหรอ
ว่าข้อเสียคือไม่ใช่นะครับไม่ใช่
สุดท้ายเจฮยอนก็เป็นหมูนี่เอง
아, 결국 재현이는
เข้าใจแล้วนะครับ
ไม่ใช่
เอาล่ะไว้แค่นี้นะครับ ต่อไปเต้นละครับ
เขาชอบแย่งอาหารผมไปกินนะครับ ผมกินขนมปังอยู่ดีๆเขาก็แย่งไปกินเฉยเลยนะครับ
อ๋อหมูน้อย หมูที่ชอบขโมยอาหารนี่เองนะครับเนี่ย อ๋อแล้วมาร์คล่ะครับ
มันก็ไม่เชิงข้อเสียนะครับ อย่างที่พี่พูดเมื่อกี้ครับ ในฐานะที่ผมเป็น roommate ของเขาผมก็เลยต้องระวังตัวมากๆเวลาอยู่ใกล้เขา
มาร์คพี่ขอโทษนะ
ไม่ใช่นะครับ
ขอบคุณที่ฉันเรียกว่าหมูน้อยนะตอนนี้เลย ไหวแล้วนะเนี่ย แทยงล่ะครับคิดว่าข้อเสียคืออะไรครับ
เพราะว่าเขาขาวมากใช่ไหมครับ
ที่เธอจะพูดถึงความขาวอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
เพราะแบบนี้เขาก็เลยทำให้คนอื่นๆดูดำไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ต่อไปคือคนที่เรารอคอยมานานครับแทอิล แทอิล นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็น
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เออนี่อาจจะอาจจะว่าเป็นข้อดีของเขาก็ได้นะครับเขามีเหงื่อเยอะมาก
ใช่แล้วครับเหงื่อเยอะมาก
เป็นคนที่เหงื่อออกเยอะนี่เอง
อาจจะมองว่าเซ็กซี่ก็ได้นะครับ
หมูขาวอ่อนไหว แล้วก็เหงื่อเยอะ หมูน้อยเหงื่อท่วม สุดท้ายแล้วเจฮยอนคิดว่าข้อเสียของตัวเองคืออะไรครับ
ความอ่อนไหวครับ
โอ้ขี้อ่อนไหวนี่เองนะครับ พอเอามารวมกันแล้วข้อเสียก็คือหมูน้อยตัวขาวขี้อ่อนไหวแล้วก็เหงื่อไหลเยอะนี่เอง คิดว่าตัวเองจะเป็นยังไงในอีกสิบปีข้างหน้าครับ
ผมจะมีจิตใจที่บริสุทธิ์
หมูน้อยตัวขาวขี้อ่อนไหวและบริสุทธิ์
แหมเก่งของเราเนี่ย ทำดีมากเลยเยี่ยมมากแคยง ตัวเองในสิบปีข้างหน้าจริงๆตอนนี้ก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์ได้เลยนะครับ
ปีข้างหน้าเมื่อมองย้อนกลับมา ผมจะไม่เสียใจและมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ครับ
member คิดยังไงกันบ้างครับในสิบปีข้างหน้าแจฮยอนน่าจะทำอะไรอยู่
ตอนนั้นก็คงอยู่ฉลองงานครบรอบสิบปีด้วยกันครับ
และนี่พูดสิ่งที่ถูกใจแฟนๆเลยนะเนี่ย แหมฉลาดคิดนะเนี่ย ถึงแม้จะไม่ใช่คำตอบที่ผมต้องการนะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นคำตอบที่แฟนๆทุกคนต้องการใช่เลยครับงานครบรอบสิบปีพอมาพูดถึงงานครบรอบสิบปีแบบนี้ได้ซาบซึ้งกันเลยทีเดียวนะครับ member ที่เหลือก็จะคิดหนักเลยนะว่าจะพูดตลกตลกหรือว่าจะพูดแบบจริงใจดีขณะที่กำลังคิดหนักกันอยู่นะครับแทอิลก็ปิดปากเงียบกันอีกแล้ว คิดว่าอีกสิบปีข้างหน้าแจฮยอนจะเป็นยังไงครับ
น่าจะถ่ายหนังอยู่ครับ
โอ้กำลังถ่ายหนังอยู่
영화를 찍고 있다.
เอาละเต้นเลยครับแจฮยอนในอีกสิบปีข้างหน้า
เขาอาจจะ กำลัง ถอดเสื้อ อยู่บนเวทีนะครับ
ถอดเสื้อบนเวทีในอีกสิบปีข้างหน้าแจฮยอนจะถอดเสื้อบนเวทีนะครับเขียนง่ายๆว่าถอดเสื้อบนเวทีเลยครับ แล้วแทยงคิดว่าไงครับ
ผมเคยคิดเรื่องนี้มาก่อนนะครับ ผมคิดว่าเขาคงจะถ่ายหนังหล่อๆเหมือนกับรุ่นพี่ซีวอนร่างกายก็ดูดีขึ้น
อ๋อถ้าอย่างนั้นงานฉลองครบรอบสิบปีดาราหนังถอดเสื้อบนเวทีเป็นเหมือนซีวอนพอรวมกันแล้วนี่เชซีวอนเป๊ะๆเลยนะเนี่ย เขาจัดงานครบรอบสิบปีเล่นหนังก็เก่งถอดเสื้อบนเวทีด้วย นี่คือ ใช่อีกสิบปีข้างหน้าเลยสินะเชซีวอนเนี่ย ในอีกสิบปีข้างหน้าจะเป็นเชซีวอนนะครับ เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะครับ การแนะนำตัวของแจฮยอนก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ